ขอวิธีทำบรัชเชือกหน่อยครับ ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ่ายรูปเชือกของเราไว้ก่อนเลยนะ แล้วนำเข้ารูปภาพมาอย่างแอป Procreate ค่ะ นี่คือส่วนที่เราจะนำมาทำบรัชวันนี้ค่ะ เริ่มจากการ draft รูปร่างของเชือกก่อนนะคะ เริ่มวาดบริเวณขอบของรูปร่างก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะเติมลวดลายของเส้นเชือกลงไปค่ะ หลังจากที่เราวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราจัดวางรูปนี้ค่ะ ให้อยู่ตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษค่ะ ใช้ สาม นิ้วสไลด์ลงด้านล่างแล้วเลือกที่การคัดลอกทั้งหมดค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่ library ของแปรงแล้วกดบวกเพื่อสร้างหัวแปรงใหม่ค่ะ เข้าไปที่รูปร่างนะคะ หลังจากนั้นทำการแก้ไขรูปร่างด้วยการกดที่นำเข้าแล้วเลือกที่การวางค่ะ invert รูปนะคะ ด้วยการใช้ สอง นิ้วแตะที่จอค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่าเส้นค่ะ ระยะห่างนะคะ ให้เพื่อนๆปรับไว้ที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ จากนั้นนะคะเข้าไปที่การตั้งค่าความเสถียรของแปรงค่ะ Streamline นะคะ ตั้งไว้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ กดเข้าไปที่ Taper ค่ะ ปรับแรงกด taper ด้านซ้ายเพียงเล็กน้อยค่ะ ปรับขนาดและปรับหัวให้สูงที่สุดค่ะ ปรับค่าความเรียวของหัวด้านซ้ายนะคะ ให้เท่ากับด้านบนค่ะ และอย่าลืมเปิดการเชื่อมขนาดหัวด้วยนะคะ ขนาดปรับให้สูงที่สุดเลยนะคะ และส่วนของหัวก็ปรับให้สูงที่สุดเช่นกันค่ะ จากนั้นเปิดใช้งาน Taper Classic ค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่ารูปร่างค่ะ การหมุนนะคะ ปรับเลื่อนมาทางขวาให้สุดเลยค่ะ แรงกดนะคะ ก็เลื่อนมาทางขวาให้สุดเช่นกันค่ะ เข้าไปที่การแสดงผลหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกที่โหมดล่างสุดค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่า Mix แปรงเปียกนะคะ ปริมาณการดึงนะคะ ตั้งไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่า Apple Pencil ค่ะ ความทึบนะคะ ให้ปรับเป็นไม่มีค่ะ แล้วตั้งค่าองศาของทิวไว้ที่ ศูนย์ องศาค่ะ เข้าไปที่คุณสมบัติของแปรงค่ะ การแสดงตัวอย่างตั้งไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งชื่อหัวแปรงของเราด้วยนะคะ และนี่นะคะก็คือหัวแปรงที่เราได้สร้างกันในวันนี้ค่ะ เอาไปลองทำใช้งานกันดูนะคะ ทำได้หรือไม่ได้มาบอกด้วยนะ